สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ นี่สำหรับใครที่เล่น quest ศูนย์วิจัยนะครับ เสร็จแล้วนะ เราจะสามารถ ตามหาความสำเร็จลับนะครับที่ซ่อนอยู่ได้นะครับ โดยการที่ ตรงนี้เป็นจุด สำนักงานข่าวใช่ไหมแล้วข้างล่างตรงนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ก็คือร้านกาแฟใน Fontaine นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนครับเราก็บินลงมานะ เราก็จะเห็นว่า Chronie เขายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็มาคุยกับ Chronie นะ ซึ่งเขาก็บอกว่ารายงานของเธอไม่สามารถเอามาลงข่าวได้ครับ สุดท้ายแล้วเธอโดนฟ้องทุกคน เธอจะลงข่าวนะครับ เรื่องไอ้ศูนย์วิจัยระเบิดครั้งที่2เนี่ย แต่ปรากฏว่าก็โดนศูนย์วิจัยฟ้องก่อนนะทำให้เลยไม่ได้รับการตีพิมพ์บทความนะครับเธอก็เลยแบบพิมพ์เหมือนโบชัวนะทุกคนนะเธอก็เลยพิมพ์เหมือนโบชัวแล้วมายืนแจกอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ปรากฏว่าตำรวจก็มาอีก เอาแย่ละกำลังจะแจกโบชัวให้กับเราตำรวจก็จะมาอีก โอ้ยวิ่งหนีไปเลยเหรอเดี๋ยว เอาอย่างนี้เลยเหรอ Chronie เธอ แม่ นี่นะครับแล้วเราก็จะได้หนังสือพิมพ์ของ Chronie มาพร้อมกับความสำเร็จลับนะครับไหนอ่านดูหน่อยสิโอ้โหมีรูปที่แบบถ่ายแล้วติดระเบิดพอดีด้วยนะทุกคนนะโอ้นี่แบบถ่ายรูปยังไงให้เห็นเราครึ่งหัวปะโถ ทำไมเธอถ่ายรูปอย่างนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ